ไม่กบอ่ะ ใครขี้ไว้ไม่กบ แล้วทำไมไม่กบให้มันดีล่ะเหม็นเนี่ยเข้ามาเนี่ย มันเถียงแม่งทุกคำ แล้วไม่กบให้ดี ใครจะมาเก็บขี้ให้เนี่ย เถียงก็ไม่ค่อยจะมีเถียงจริงๆเนี่ย แล้วขี้ไม่รู้จะกบให้มันดีๆ มันเหม็น เถียง เถียงทำไม เออ อืม อืม ว่าอะไรหรือยังเนี่ยยาวเลย ยาวเลย อ่ะ อืม ยาว ไม่กบก็ไม่กบสิเดี๋ยวเก็บให้ก็ได้ เออ